จุดขายของเขาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นประหยัดน้ำมัน อะไหล่ไม่แพง ซื้อง่ายขายคล่อง maintenance ที่ไหนก็ได้ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ E Prerunner สี่ประตูยกสูงโรงงานโฉมปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า นะครับเพื่อนๆ คันนี้ไมล์หกหมื่นกว่าโล ตัวนี้เป็นสีดำเดิมโรงงาน แม็กเป็นแม็กสิบเจ็ดโรงงาน แล้วก็ยางได้เป็นยางโยโกฮาม่านะครับ ตัวนี้ใช้งานได้อีกประมาณ สองถึงสาม ปีสบายๆเลย แล้วก็ในส่วนของภายในนะครับจะเป็นเบาะหนังเดิมโรงงาน เป็นเกียร์ธรรมดาหก speed แล้วนะครับ แล้วก็จะมีจอโรงงานกล้องหน้าติดมาให้แล้ว ห้องโดยสารด้านหลังต้องบอกก่อนว่าค่อนข้างกว้างขวางเลย ตัวนี้จะมีกล้องถอยด้วยแม็กไลเนอร์พร้อมใช้งานนะครับเพื่อนๆ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้จัดไฟแนนซ์ได้ ยาวสูงสุด แปดสิบสี่ งวด ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดแปดเก้า นะครับ ซื้อสดก็ได้มีเล่มทะเบียนทุกๆคันเลยนะครับของร้าน CheerAuto สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับผมแมนเช่นเคยนะฮะวันนี้ผมมีรถยนต์นะครับเข้าใหม่มารีวิวนำเสนอเพื่อนๆนะฮะเป็นเจ้าตัวนี้นะฮะ Toyota Hilux Revo นะครับเพื่อนๆ สองจุดสี่ เป็นตัว E Prerunner นะครับ สี่ประตูยกสูงโรงงานนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้นะครับโฉมปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า นะครับเพื่อนๆ คันนี้ไมล์หกหมื่นกว่าโลนะครับเพิ่งได้มาเมื่อวานตอนเย็นนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆชมนะครับรถสวยยังไงดียังไงน่าใช้ยังไงไปครับเพื่อนๆ อันนี้นะครับก็เป็นโฉมหน้าของปี สองพันสิบแปด นะครับเพื่อนๆก็กระจังหน้าก็จะมาแบบนี้เลยนะครับตัวใหญ่ๆโครเมียม ครอบเลยนะฮะแล้วก็ไฟเป็นโปรเจคเตอร์แล้วก็ข้างในก็จะเป็น daytime running light นะครับ ด้านล่างนะครับจะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับเพื่อนๆตัวนี้เป็นสีดำเดิมโรงงานนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่า ใช้งานดีมากๆประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ สองจุดสี่ นะครับของ Revo ในส่วนของล้อแม็กอลลอยนะครับเป็นแม็กสิบเจ็ดโรงงานนะครับเพื่อนๆแล้วก็ยางได้เป็นยางโยโกฮาม่านะครับตัวนี้ใช้งานได้อีกประมาณ สองถึงสาม ปีสบายๆเลยนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับก็จะมาพร้อมกับกระจกมองข้างโครเมียมนะครับหูช้างก็จะมีไฟเลี้ยวมาด้วยนะครับ หลุมมือเปิดแบบโครเมียมนะครับกันสาบติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเอาไปใช้งานได้เลยนะครับซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับเพื่อนๆคันนี้ แล้วก็ในส่วนของภายในนะครับจะเป็นเบาะหนังเดิมโรงงานนะครับเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับตัวนี้เป็นหก speed แล้วนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีจอนะครับจอโรงงานนะครับกล้องหน้ามีติดมาให้แล้วนะครับเพื่อนๆมาในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะครับก็ ห้องโดยสารด้านหลังต้องบอกก่อนว่าค่อนข้างกว้างขวางเลยนะครับเพื่อนๆก็รีโวต้องบอกก่อนว่าเขาจุดขายของเขาเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็ซื้อง่ายขายคล่องนะครับอะไหล่ไม่แพงนะครับ maintenance ที่ไหนก็ได้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ดูแลตามระยะเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้เป็น Prerunner ยกสูงโรงงานนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวนี้จะมีกล้องถอยด้วยนะครับ กล้องถอยจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีโลโก้รหัส Hilux E นะครับ Revo นะครับแล้วก็กันชน มาพร้อมแบบนี้เลยนะครับนี่ แม็กไลเนอร์พร้อมใช้งานนะครับเพื่อนๆเอาไปก็คืออย่างที่แจ้งเลยครับ ใช้งานได้เลยนะครับเพื่อนๆ ในส่วนของห้องโดยสารนะครับนี่เลยให้เพื่อนๆดูชมกันแบบ อิ่มๆเลยนะครับจุๆเลยนะครับ แล้วก็ของเรานะครับซื้อจัดไฟแนนซ์ได้ ยาวสูงสุดแปดสิบสี่งวดดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดแปดเก้า นะครับเพื่อนๆแล้วก็มีแคมเปญเยอะแยะมากมายเลยนะครับซื้อสดก็ได้มีเล่มทะเบียนทุกๆคันเลยนะครับของร้าน CheerAuto นะครับ ไปเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปชมในส่วนของห้องเครื่องต่อเลยนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆนะครับ ชมในส่วนของห้องเครื่องนะครับ สวยยังไงเดิมยังไงดียังไงนะครับเพื่อนๆนี่เลยนะครับคันหน้าเดิมนะครับห้องเครื่องแบบแห้งๆเลยนะครับ มีแผ่นเพจแผ่นมอกนะครับ ครบเดิมทุกจุดนะครับ เพื่อนๆท่านใดอยู่ในประเทศไทยนะครับจังหวัดไหนก็แล้วแต่ซื้อสดได้ซื้อจัดไฟแนนซ์ได้ของเรามีบริการวิ่งส่งรถถึงหน้าบ้านทุกๆท่านนะครับแล้วก็ท่านใดอยากเข้ามาดูรถอยากเข้ามา test drive นะครับก็เข้ามาได้ที่ร้าน CheerAuto ร้านของเรานะครับเปิด แปดโมงครึ่งถึง หกโมงครึ่งทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับของเรามีลงไว้หลายช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook นะครับ Instagram หรือติดต่อสายตรงหาผมก็ได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สอง เก้า สาม หนึ่ง ผมแมนนะครับก็สำหรับวันนี้เพื่อนๆท่านใดนะครับดูรถคันนี้ดูแล้วชอบดูแล้วใช่ก็ ลองเข้ามาดูนะครับก็สำหรับวันนี้ผมขอฝากเจ้าตัว Toyota Hilux Revo ไว้ให้เพื่อนๆทุกคนลองพิจารณาด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ